เสียชีวิตของตำรวจสภ.รือเสาะจังหวัดนราธิวาสสี่นายนะคะที่ถูกคนร้ายลอบสังหารไปเมื่อวานนี้ บรรยากาศภายในสภ.รือเสาะเป็นอย่างไรกันบ้าง และสาเหตุสังหารนะคะ มุ่งไปที่เรื่องไหน ช่วงนี้ติดตามจากรายงานของคุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบสภาพรถที่พรุนไปทั้งคันหลังถูกคนร้ายกระหน่ำยิงเมื่อช่วงเย็นวานนี้ส่งผลให้ตำรวจสภ.รือเสาะเสียชีวิตไปสี่นาย สภาพรถตำรวจสถานีตำรวจภูธรรือเสาะจังหวัดนราธิวาสมีรอยกระสุนปืนเป็นรูพรุนไปทั้งคันหลังจากที่คนร้ายปฏิบัติการสังหารเจ้าหน้าที่โดยกระหน่ำยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะออกตรวจที่เกิดเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตทันทีสี่นาย จากรายงานของเจ้าหน้าที่พบว่าการก่อเหตุสังหารเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ผู้ก่อเหตุมีการวางแผนอย่างดีโดยจุดแรกมีจำนวน หกถึงเจ็ด คนขับรถจักรยานยนต์สามคันตามประกบแล้วขว้างระเบิดใส่รถตำรวจจากนั้นกระหน่ำยิงด้วยปืน เอ็ม สิบหก จนเสียชีวิตทั้งสี่นายก่อนที่จะเอาอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วยขณะเดียวกันผู้ก่อเหตุชุดที่สองจำนวนประมาณสี่คนใช้ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงถล่มฐานปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดนราธิวาสที่สองเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังช่วยเหลือทำให้เกิดการปะทะกันนานกว่า สิบห้า นาทีและผู้ก่อเหตุชุดที่สามได้ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนโปรยตะปูเรือใบบนถนนเพื่อสกัดกั้นเจ้าหน้าที่เข้าสนับสนุน
รู้สึกเสียใจนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ร่วมงานกันมา ก็ทุกคนก็เสียสละ
ศพของร้อยตำรวจโทพิชัยประทุมสุวรรณได้ประกอบพิธีฝังศพตามหลักศาสนาอิสลามที่กุโบโตะแนอำเภอรามันจังหวัดยะลาโดยมีข้าราชการตำรวจเจ้าหน้าที่ภาครัฐและประชาชนมาร่วมละหมาดศพกว่า ห้าร้อย คนท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปอย่างโศกเศร้าส่วนศพของร้อยตำรวจตรีอนุวัฒน์ขุนหลัดญาตินำไปประกอบพิธีฝังศพที่จังหวัดสตูล
คำสุดท้ายที่พ่อพูดไว้บอก ตั้งใจเรียนนะ คำสุดท้าย จริงๆมันไม่มีคำไหนแล้ว นอกจากคำคำนั้นคำเดียวจริงๆแล้วครั้งนั้นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าพ่อ เมื่อวันอังคารแล้วต่อจากนี้ไปก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่ออีกแล้ว
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพสิบตำรวจเอกพร้อมคงทองและสิบตำรวจเอกสุภชัยศรีภักดีที่วัดบางนราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพร้อมมอบเงินให้ความช่วยเหลือและยืนยันว่าจะเร่งพิจารณาจัดหายานพาหนะหุ้มเกราะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เพื่อปฏิบัติงานและสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้น
ในทางปฏิบัติก็ได้ย้ำกำชับให้ลูกน้องได้ทบทวนการปฏิบัติครั้งนี้นะครับเพราะถือว่าเราสูญเสียนะครับ กำชับให้ปฏิบัติการด้วยความรอบคอบแล้วก็ มาตรการในเชิงที่เริ่มมากขึ้นนะครับ
เหตุสังหารครั้งนี้เป็นที่ชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุมีเป้าหมายกระทำกับเจ้าหน้าที่ซึ่งนับจากนี้การปฏิบัติหน้าที่จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนสำนักข่าวไทยอสมท.